ก็ยังมี คนยืมตังค์ก็ยังไม่คืน นะบอกโยมเขาเลยนะ บอกว่าพาอังคารของเขาเนี่ยมาลอยที่โบสถ์ของจิตตภาวันนะนะให้โยมนะเข้าไปเกิดได้เลยไม่ต้องไปห่วงอะไรแล้วเขาจะได้ไปเกิดสบายๆสักทีนึงนะเขาจะได้ไม่มีห่วงบอกเลยนะ อานิจาวัตสังขาราอุปาทปธรรมิโนปัจจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค อาจิรังวัตยังกายโยปตวิงเสรติสุโธอาเปกวิญญาโนนิรทังวะกาลินคารัง เออบอกไป อืม มีที่อยู่ที่นี่เขาจะได้ไม่ต้องตามกลับไปอีกนะว่าตามข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอซื้อที่
ขอซื้อที่
จากพระนางสุนทรี
พระนางสุนทรี
ใจกลาตากลี
ยายกลาตากลี
ที่รักษาที่นี้
ที่รักษาที่นี้
เพื่อให้
เพื่อให้
บอกชื่อนามสกุล
สุวรรณี โตชัย
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพยวิมาน
ในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์เทิน
ชั่วนิจนิรันดร์เทิน
ว่าตามครั้งหนึ่งนะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีท่านดอน
ท้าวศรีทันดร
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
ที่คุ้มครองรักษา
ที่คุ้มครองรักษา
อยู่ในทะเลนี้
อยู่ในทะเลนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
มีคนก็ชอบบ่นนะ คนบ่นก็มา อ้าวมา มาซื้อที่ก็อยู่เอามาซื้อที่ซื้อทาง ทูบปักไว้เออเอาตังใส่โถบอกซื้อที่เลยคลาตากันแล้วบอกชื่อตาด้วย ชื่อที่นะ ตามกลับไปแล้ว ของบ้านก็เยคลาตากรี เออบอกเจ้าของบ้านด้วย ในรูปเรามีหลายรูปอะไรมีเขียนชื่อเข้าไป เออมีหลายรูปหลายรูป เนี่ยติดไปหลายรูปแล้ว เขาก็ดีใจเนาะ
ดีใจครับ ไม่เป็นทุกข์เนาะ
เขาเขายังมีห่วงนะแต่ก็หมดเวรแล้วไงหมดกรรมก็แล้ว หมดกรรม
ไป
เขาอยู่บ้านตลอด วิญญาณก็อยู่บ้านตลอดของมันตกป้องป้องแป้งแป้งอ่ะ เข้าอ่ะ ไม่เป็นไรห่วงแล้วไปลาคนอยู่ กรรมไม่คนละกรรม สวรรค์วิมานขึ้นเยอะ
ขึ้นสวรรค์ตามภาษีป่ะ ขึ้นสวรรค์ตาม
คนละทาง
ตาม
คนละทาง คนละทาง ใครที่มัน เอาอย่างเอานะ เออ พูดไปเลย รักไม่ได้สนใจ
ใช่
เออไม่ต้องสนใจ ว่าตามนะ ให้เขาหลอกให้เขาเขายืนขำเลยเขายืนยิ้มเลย ว่าตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประกอบกุศลกิจ
ได้ประกอบกุศลกิจ
อุทิศบุญกุศล
อุทิศบุญกุศล
ไปให้แก่
ไปให้แก่
ชื่อ
สุวรรณีโตชัย
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะประกอบพิธี
จะประกอบพิธี
ลอยอัฐิ
ลอยอัฐิ
และอังคาร
และอังคาร
พร้อมกับขอฝากไว้
พร้อมกับขอฝากไว้
กับเจ้าแม่นาที
กับเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีท่านดอน
ท้าวศรีทันดร
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
จงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณของ
ให้ดวงวิญญาณของสุวรรณีโตชัย
ชื่อ ไปสู่สุคติ
ไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพยวิมาน
ในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ
อ้าวมาเลยจ้ะ
อ่ะ ขึ้นสวรรค์
อ่ะโปรยในมือลงไปเลยจ้ะโปรยในมือลงทะเลได้เลย เออโปรยอ่ะแล้วเดี๋ยวล่วงอังคารไปคนละชิ้นเออโปรยลงทะเลก่อน ล้วงอังคารไปล้วงอังคารคนละชิ้น ล้วงขึ้นมา ล้วงขึ้นมาโปรยลงไปเลย เลย เปิดเลย แล้ว ไม่มีห่วงนะลูก นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เกิดมาเป็นญาติพี่น้องใหม่
ตังปะระตังจิตตังสารังยะถา
เนี่ย
เออยกขึ้นมาปกติ
เออดีแล้ว
หนูไม่ต้องกับเททั้งโหลเลย เททั้งโหลถ้าเก็บผ้าเก็บโหลไว้
มะเร็งตั้งเป็นสิบกว่าปีที่แล้วแล้ว
เก็บผ้าไว้นะ ค่อยค่อย ค่อยค่อยเทเลยอย่าอย่าอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยงเหวี่ยงเดี๋ยวมันเข้าตัว
เพราะว่าไปสบายแล้วโอเคโอเคโอเค
เออเหวี่ยงแล้วมันเข้าตัวอ่ะดอกไม้ในพานเทหมดเลยจ้ะ
เออ ก็เออเนี่ยเพิ่งกำลังจะลอยเดี๋ยวก็กลับแล้วเพราะว่า
โอ้ยหมดเลยดอกไม้ในพาน เออโหลขึ้นมา
มีอะไร
เออเท
ไว้ไว้เที่ยวหน้าเดี๋ยวเจอ
เทน้ำก้นโหลลงไป เทน้ำก้นโหลลงทะเล
โอเคนะ โยโย
เออ
โยอยู่เนี่ย
ลองจับ ก็ไปเป็นนางฟ้าอยู่ เสื้อผ้า จะได้แต่งตัวสวยๆปิ๊ง
เอาเดี๋ยวขวดน้ำ
น้ำ วาเลวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกาปติ
จับเรือไหวก็จับ
อิตังสุนังคิปะเมวะสัพพิโยเมอุปกปาชันโทปะนะโรโสจะธา
จับ
ส่งบุญส่งกุศลนะ
มันโชติระโสยะถาสัพพิติโยวินัสตุมาเตมะตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาปาสสีทิสนิโยนวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันเตยุวนะสุขังพระลัง
มาไปผุดไปเกิดในภพ ขอให้หมด
น้ำไปเทลงทะเลจ้ะ ขวดเปล่าใส่ถุงดำนี่เปล่าใส่ถุงดำเลย
ครับ
เรียบร้อย จ้าหนูจับ ร้อน
เอาน้ำล้างมือ
อ๋อนี่ไงน้ำล้างมือนี่ไง ล้างได้